ขาออกมาผมเข้าซอยส่วนบุคคล
สวัสดีครับ ผู้ชมชาวช่องรวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ วันนี้รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ก็จะพาท่านผู้ชมไปชม ตลาดขายต้นไม้ริมทาง เอกมัยรามอินทรานะครับ เดี๋ยวเราจะกำลังเดินทางไปนะครับ เอกมัยรามอินทรานะครับพี่น้อง เราก็จะไปดูไปชมต้นไม้ แต่หลักๆเลยเราจะไปซื้อปุ๋ยนะครับพี่น้อง เราจะไปซื้อปุ๋ยเพื่อจะมาใส่ต้นไม้เนื่องจาก ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับเราก็ จะทำการใส่ปุ๋ย แล้วก็ ไปดูแลต้นไม้ต่างๆที่เรามีนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราก็กำลังเดินทางนะครับ อันนี้นะครับบรรยากาศริมทางของ เอกมัยรามอินทรานะครับเราจะไปซื้อต้นไม้ อ่ะตลาดนั้นตรงนี้รื้ออะไรออกวะ อ๋อยังอยู่ตลาดยังอยู่
เนี่ยเขาเรียกอะไรหัวมุมเหรอ
ตลาดอะไรไม่รู้ เอ้ยอย่าคิดมากไง คิดมากนะวินเรียนมอไซค์เนี่ย นะพอข้ามไอ้เนินนั่นน่ะ ทางซ้ายจะมีซอยเข้า ระวังรถซ้าย เอ้ยมันล็อกเครื่องบินออกมายังไง ไปเลย ไปอีกไปอีก ตรงป้ายเลยป้ายขาวๆไป ตามเบนซ์ป้ายแดง ครับก็ถึงแล้วนะครับตลาด ต้นไม้ขายต้นไม้ขาย ขายดินขายปุ๋ยนะครับ เราต้องไปขับรถมา
อ๋อน้ำท่วม
น้ำท่วมซอยนี้ ท่วมเลยนี่
จุดแฉะ
เราจะมาจอดรถตรง ตรงนี้ นี่นี่ ตรงผู้หญิงนั่ง
เอากลับเลยได้ไหม
ไปกำนู่นน่ะดูด้วย ตลาดต้นไม้ เรียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับ หลายท่านเคยมาแล้วนะครับ หลายท่านก็อาจจะยังไม่เคยมานะครับโอ้แถวนี้น้ำท่วมนะครับพี่น้อง น้ำขัง เนี่ยกลับตรงเซเว่นมีเซเว่น
โอ้แฉะว่ะ
โน่นเซเว่นเข้าไปเลยจ้วบ นู่นนู่นเข้า
เข้าซอยนี้ได้ไหม
เข้าเขามีที่กลับให้สบายเลย อันนี้ที่จริงเราจะมานี่แต่ว่า กลัวรถเยอะไงก็เลยไม่ ไม่ให้เขา กลัวมาแล้วไม่มีที่จอดเราต้อง survey ก่อน วางรถหลังให้เขาไปก่อนไหม ซื้อปุ๋ย เดี๋ยวเราจะไปลงไปซื้อ ปุ๋ย เพื่อจะเอาไปใส่ต้นไม้ที่ ออฟฟิศที่เราดูแลอยู่นะครับ มีไม่เยอะนะครับ นิดเดียวร้านเขาไม่เยอะ ตลาด ร้านต้นไม้ ตรงนี้จะขายทุกวันนะครับ ขายทุกวันแล้วก็ ยิ่งเสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะ นี่ก็เริ่มมีคนมาแล้ว ร้านที่มีรถเข็นจอด ชิดชิดเยอะชิดเยอะ โอเค
ร้านนี้ร้านนั้น
ร้านนี้เนี่ย
อะไรจ๊ะ
ซื้อปุ๋ยหน่อย
เอา ปุ๋ยเม็ดหรือว่า ปุ๋ยเม็ดอย่างเงี้ยเหรอหรือว่าดิน ดินส่งปุ๋ย
เอาปุ๋ยเม็ดด้วยมีมีถุงใหญ่ป่ะ
เนี่ย
เออ
สามกิโล
สามกิโลร้อย
โอ้ยสามกิโลสองร้อยห้าสิบ หนึ่งกิโลร้อยเดียว
เอ้ยสามกิโลเท่าไหร่นะ
เหลือสองร้อยห้าสิบลดไปห้าสิบบาทสามโล
เอาสองถุง
เอาสิบหกสองถุง แล้วก็อะไรอีกไหม
เอา
ดินอะไร
เอาปุ๋ยคอกไง
ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกหกหัว
โอ้เดี๋ยวนี้ต้องล่ามแมวด้วยเหรอ
ล่ามตั้งนานแล้ว
โอ้อ้าวครั้งที่แล้วมาไม่เจอ หรือว่าปล่อย
อ๋อ มันอย่างนี้ไง หนักเนาะเดี๋ยวเอาปุ๋ย
เนี่ยบรรยากาศ ในสวน ในตลาดขายต้นไม้นะครับพี่น้อง ร้านนี้ เรามาซื้อกับเขาประจำ
ล้างไปดูได้
เราซื้อกับเจ้านี้ประจำนะครับ ก็อยู่เลียบเอกมัยรามอินทรานะครับพี่น้อง อยู่เลียบเอกมัยรามอินทรานะครับ ก็มีหลายร้านนะครับ มีโซนข้างหน้าโซนข้างหลังนะครับแล้วก็ คนทั่วไปเขาก็จะมาเดินส่วนใหญ่ก็เดินแต่ข้างหน้า แต่ข้างหลังมีที่รถจอดนะครับเอาปุ๋ยคอก ขายไงนะ
หกร้อยจ้ะ
หกถุงร้อย
ค่ะ
หกถุงร้อยหกถุงร้อย หกสิบสอง เอายี่สิบสี่
สี่ลูกโอเค ดินเอาไหมล่ะ
แถมไหม ฮะ
ดินอะไรเอาไหม
ดินไม่เอาครับ เนี่ยนี่ดำบอย
ฮะ
ดำบอย ต้นอะไร
ให้ดูก่อน
มะปรางเหรอ
ไอ้นั่นน่ะเขาเรียก พูดเลยวะที่ลูกมันเหลืองๆอ่ะ
เออเดี๋ยวไปนอนคิดดูก่อน
อันนี้เหรออันนี้ห้าร้อยห้าสิบของจาก เอาดิ
มะยมชิด
ได้
เออตาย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 
คิดไม่ออก
เออ
ลืม
ของเขามีขายหลายอย่างนะครับมีทั้งเออไอกระถางพลาสติกแบบยาวนี่อันเท่าไหร่
อันนี้ อันนี้เปะราคาไว้อยู่ตรงนี้จ้ะ
อ๋อร้อย
ราคาเลย
ร้อยแปดสามร้อยห้าสิบ
เปิดเลยนะ
เอาบินด้วยเด้อ โอ้ใส่ใบสั่งครับพี่น้อง ใส่ใบสัก อันนี้ใส่เกาหลีนะครับ ใส่ใบสักใส่เกาหลี คุณนายตื่นสายนะครับ ยางอินเดีย เศรษฐีเรือนใน โอ้อันนี้แปลกมากเลยครับพี่น้อง สวยงามเลยนะครับ อะไรวะเนี่ยต้นอะไรวะ
ร้านนี้มีคนไหมอ่ะ
เขาไปจัดสวนพี่
อ่ะแล้วไม่มีคนขายเหรอ
พี่เอาอะไรเหรอ
กุหลาบกระถางเท่าไหร่อ่ะ
กุหลาบที่บอกว่าไม่เลื้อยอ่ะจะสองร้อยห้าสิบบอกว่าไม่ได้เลื้อยอ่ะร้อยยี่สิบบาท
อันนี้กวักมรกตนะครับ โอ้ยางอินเดียเยอะเลยนะครับ
เนี่ยชมพูใน สีที่ดี
นี่ลิ้นมังกรนะครับ อ่าจังใบด่างนะครับพี่น้อง
ป้าไอ้เลื้อยสองร้อยห้าสิบป่ะ
จังใบด่าง ใส่ใบสักนะครับอันนี้ใส่ใบสัก อ้าวกวักมรกต ประเคนน้ำด้วย โชคเก้าชั้น นี่โชคเก้าชั้น อันนี้เศรษฐีวินสันใบด่างนะครับพี่น้อง เป็นพันธุ์รูปแบบใหม่นะครับอันนี้ เขียวเหลือง เขียวเหลืองขาว เขียวเหลืองขาวใบด่างๆนะครับสวยดีนะครับ อันนี้เงินเต็มกระเป๋านะครับ อันนู้นวาสนา โอ้ มอนเตล่าเยอะเลยนะครับ มอนเตล่าใบด่าง มอนเตล่าใจแอนใบด่าง เอามอนมอนเตล่าใบด่างต้นเท่าไหร่ครับ
อันนั้นต้นละหมื่นกว่าบาท
หนึ่งกระบะ
ที่มันเป็นเนี่ยค่ะ
ต่างอันนั้นก็จะแพง
โอ้ พี่น้องครับ หมื่นกว่าบาทนะครับสวยงามมากเลยนะครับ เหมือนเอาสีมาแต้มเลย
อันนี้ใบด่าง อันนี้ใบด่างมัน
อันนี้ด่างเท่าไหร่
มอนเตล่าใจแอนใบด่าง สวยงาม
นี่ ใบด่าง อันนี้ก็ต้นก็เป็นพัน มันจะแน่
ซานาดู อยู่ในร่มนะครับซานาดู ไม่ค่อยแตกใบ
ไปไปที่เลี้ยง
อันนี้ปาล์มเหลืองนะครับ
ต่อจาก
ปาล์มเหลืองแต่ยังไม่เหลืองอ๋อนี่มีเหลืองอยู่นี่ ปาล์มเหลือง โน่นนะครับปาล์มเหลือง ข้างบนก็มีนะครับอันนี้คือแพงพวยฝรั่งนะครับ แต่รู้สึกว่าเขาจะหมดรุ่นเขาแล้ว แพงพวยฝรั่ง
รีบตอบ ขอบคุณค่ะขอบ
ก็ใส่ตัดสวย แพงพวยฝรั่ง นี่ เอาเอาตังไปจ่ายเท่าไหร่ เขียนบินยังอ่ะ ฮะ ปุ๋ยยี่สิบสี่ ครบแล้วเนี่ย ยังเหรอ หมดเหรอปุ๋ยหมดเหรอ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฝั่งนู้นก็บองเพชรนะครับ โอ้แต่ใส่ใบสักนี้ถ้าแต่งสวยๆก็สวยจริงๆนะครับเนี่ย สวยมากเลยนะครับเนี่ยใส่ใบสักอันนั้นปูด่างห้อยกำลังสวยเลยนะครับ
ที่เหมือนกันแต่ว่าอันนั้นใบด่างใบด่างข้างบนใหญ่ ธรรมดา
เบญจมาศเงินอ๋อ ต้นเบญจมาศเงินนะครับ
ใส่ใจดัก
เนี่ย ต้นเบญจมาศเงินนะครับสวยงามนะครับ เนี่ยลิ้นมังกร สวยนะครับจัดแต่งเงี้ยแล้วสวยงามมาก
ใช่อันนั้นมันจะขึ้นตรง
สวยงามเลยทีเดียว โอ้ยต้นนี้ไม่เคยเห็น แก้วเจ้าจอม ตอนนี้นะฮะแก้วเจ้าจอมนะครับ แก้วเจ้าจอมนี้ แก้วมุกดาโอ้แก้วมุกดาสวย ไม้ยืนต้นที่สวยงามนะครับ หยกนำโชคครับอันนี้ อันนี้คือหยกนำโชคนะครับ อันนี้ส้มจี๊ดใบด่างนะครับ ไอ้นั่นส้มอะไร ไอ้ส้มอะไร นี่สิ ส้มอะไรเงี้ยวเงี้ยว โอ้แก้วมุกดา สวยมากเลยครับพี่น้องตอนได้นะครับต้นนี้ผมเคยตอนแล้วติดแล้วด้วย ทรงเขาสวยมากเลยน่าจะหลายหมื่นอยู่มั้งเนี่ย นี่ครับโมกใบด่าง อันนี้จะออกด่างขาว ขาวเทานะครับนี่ครับโมกใบด่าง โอ้ สวยเลยนะครับต้นนี้มีสองต้นนะครับร้าน เอกมัยรามอินทรานะครับ นี่ฮะโมกใบด่างมีสองต้นนะสวยมากเลยนะครับพี่น้อง ถ้าต้นไหนแบบ เขาเลี้ยงไว้สูงๆสวยๆเนี่ยคงจะหลายตังค์นะครับพี่น้อง โอ้ใส่ใบสัก นี่ครับ สวยไหมครับใส่ใบสักนะครับพี่น้อง อันนี้คือเฟื่องฟ้าใบด่างนะครับ แต่ไม่เห็นดอกอะ เฟื่องฟ้าใบด่างไม่เห็นดอก อ่ะมิวเซียมอะไรเนี่ย เราก็จะพาท่านผู้ชมเดินดูรอบๆนะครับ อันนี้เป็นร้านขายพืชผักสวนครัวด้วยแล้วก็มี สับปะรดสามสีนะครับข้างใน พอดีหน้าร้านเขาเปียกนะครับเข้าไปดูไม่ได้นี่แพงพวยนะครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับพี่น้อง อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ความสวยงามของต้นไม้ที่เขาเลี้ยงไว้ นี่ชวนชม แต่ชวนชมนี้ ไม่มีใบด่างนะครับตรงนี้ น่าจะมีที่อื่น
แถมถุงทอดไปสองลูก
อ่ะสองถุง ไม่สองลูกได้ไงหรอ
สองถุงไง
เออสอง
นั่นแหละ มารอบหลังเดี๋ยวแถมเพิ่มอีก
เออ แมวขายอะไรเนี่ยแมวฮะ แมว ว้าวเหมือนเสือไปมาจับมือหน่อย
ตัวใหญ่
เออเออรู้จักกันแล้ว แค่เดี๋ยวไปแล้ว
ค่ะขอบคุณมากนะพี่
ครับผม เราซื้อของเสร็จแล้วเอ้ยเงินเหลือเท่าไหร่ วี เงินเหลือเท่าไหร่ โอเค ครับ นี่ฮะของที่เราซื้อมา ก็ได้ประมาณนี้นะครับ พันหนึ่ง พันหนึ่งได้เหลือร้อยเดียว เดี๋ยวเรากำลังจะกลับแล้วนะครับ ก็มีของขายเยอะอยู่พอสมควรนะครับพี่น้องแล้วก็ส่วนใหญ่ก็หน้าร้านเขา มันมีน้ำขังนะครับเดินไม่ค่อยได้ แต่ต้นไม้สวยๆเยอะเมื่อกี้ไปเจอมกใบด่างสวยมาก
เท่าไหร่
ไม่รู้ไม่ได้ถามราคาแต่ไอ้ไอ้มอนเตล่าใบด่างอ่ะ หมื่นกว่าบาทต้นเล็กกว่าของเราซื้ออีก แต่ของเราไม่ไม่ใบด่างไงของเขาใบด่าง นี่แต่ร้านไอ้ที่มีแพงพวยอยู่ข้างหน้าเนี่ยร้านเนี่ยขายถูก ขายต้นไม้ถูก นี่ที่มีร้านที่มีผู้หญิงนั่งอยู่เนี่ย นี่ครับอ่า อ่าครับพี่น้อง รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ให้รวมมิตรฟาร์มด้วยนะครับ รีวิวสวน จัดสวนต้นไม้ นะครับ บางวันก็นอกลู่นอกทางมั่งก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับการทำคลิป ก็จะลงแต่ต้นไม้อย่างเดียวเดี๋ยวเขาก็เบื่อกันหมด ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ ให้รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้นะครับ สุดท้ายนี้รวมมิตรฟาร์มวาไรตี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับกลับแล้วนะครับสวัสดีครับ